หนังลงจอพอดี
สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่ในรามนะคะ วันนี้มาเยี่ยม เยี่ยมอะไรนะ
สถาบันเก่า
สถาบันเก่า มาหาพ่อขุน ตอนนี้มีงานเดือน10ค่ะ มีหนังตะลุงกำลังลงอยู่ เดี๋ยวพาไปดูว่าเขามีอะไรกันบ้างนะคะ เราน่าจะเดินทางนู้นเมื่อกี้เขาขายของ เดินทางนี้ ฮะ ค่อยเดินกลับทางนู้นเนาะ
ไม่งั้นไม่รู้เรื่องเลยเมื่อวานเบสเห็น เขาแชร์ ไม่งั้นไม่รู้เรื่องไม่งั้นไม่ได้มา
โอ้ยหอมจำปาดะมากตอนนี้ เดี๋ยวเดินดูมีอะไรบ้าง ไปทางไหนก่อน
ดูหนัง
ไม่ได้ทำบุญเลย ไม่ไปทำบุญก่อนเหรอ อ๋อ เนี่ยทำตรงนี้เหรอ
เก้าอี้อยู่บนรถครับจริง
ฮะ
เก้าอี้
ทางนี้ก็ตักไข่
อันนักปราชญ์ราชบัณฑิตก็ได้กล่าวไว้แล้วว่าคนเราเกิดมานั้นมีเวลาด้วยกัน3 วันหมดแต่เพียง เขาบอกว่าวันที่ไม่ควรจะไปนึกถึงไม่ควรจะไปใฝ่ฝันถึงไม่ควรจะไปยินดียินได้กับอะไรได้อีกต่อไป มันจะเป็นแต่ความเป็นเพียงแต่ความทรงจำหรือเป็นเพียงประสบการณ์ที่สอนเราได้นั่นคือวันเมื่อวาน และวันที่เราไม่ควรจะตั้งความหวังให้มันมาก
เนื้อทำไมมันมีไอ้นี่แล้วอ่ะ
วันที่เราไม่ควรจะฝันถึงให้มันเยอะก็คือวันพรุ่งนี้คืออนาคต
ทำเยอะมาก20 บาท
แต่วันที่เราควรจะทำให้ดีสุดคือวันนี้และปัจจุบัน แม่ของพวกเธอทั้งสามคนมีอาการป่วยไข้พ่อหายารักษา
ทำเยอะมาก 20 บาทค่ะ
แต่เมื่อคืนนี้พ่อฝันของพ่อเหมือนกับมีสติและสัมปชัญญะ
หนั
พ่ออยากให้เธอทั้งสองคนออกเดินทางหายารักษาแม่ได้ไหม
งหนูเพียว สอ
เป็นพระประสงค์พระเสด็จพ่อกล่าวไม่กล้าตรัสพระเจ้าค่ะ
เทพศิลป์ เนี่ยเดี๋ยวดูก่อนขายอะไรปลาระเบิด
เจ้าเตรียมใจทำเพื่อแม่พระเจ้าค่ะ เธอสองคนนี้เข้าสู่
ปลาระเบิด
ช่วงวัยที่บรรลุนิติภาวะ พ่อคิดว่าเธอสองคนนี้จะทำได้
นี่นะ
อ้าว แล้วข้ากระหม่อมไม่ใช่ลูกแม่เหรอพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
เห็นไหมก็เอาเก้าอี้มานั่ง
เธอก็ลูกแม่เหมือนกันจักริด
ก็เอาเก้าอี้มานั่ง
แต่เธออายุจะน้อยเกินไปพ่อไม่อนุญาตแต่ผมจะไป เป็นตายได้ดียังไงผมก็จะไปด้วยเกษราพระนางเจ้าเกษราก็แม่ผมเหมือนกัน
ฝนตกทุกปี
แต่พ่อไม่ไปแต่ผมจะไป แต่ยังเป็นตัวตายได้ดียังไงก็แล้วแต่พ่อไม่เธอไปผมจะไปกูไม่ไปแต่กูจะไปเว้ยเฮ้ย เกล้ากระหม่อมทูลลาครับเสด็จพ่อเดินทางปลอดภัยนะลูกนะ เอาละ ความทุกข์ของเราจะเป็นอย่างไรแต่ความทุกข์ของชาวบ้านประชาชนเสียไอ้บ้าน เราจะได้ เรียกผู้ใหญ่บ้านขึ้นมาผู้ใหญ่บ้านคนนี้ชื่อว่าผู้ใหญ่พูน ผู้ใหญ่พูนนี่เขาเข้าถึงแต่เราร่องไปนะไม่ใช่แม็กในมันไม่ใช่ปลีว่าไม่ใช่เมียซิ่งไม่ใช่เมียจางเล่าแกร้อยว่าเผื่อนในรำนี้คือเล่าเผื่อนเฟอ ก้อนอื่นก้อนเคยข้าพเจ้านายพูนกราบทูลบังคมพระบรมราชาผู้ร้อนพระไทยพระองค์ทรงตรัสมีพระดำรัสเล่าความกันว่าพระผมโปรดได้ตรัสไว้ที่ว่ารังสันเลิศหน้ายานายเกรงใจ วันนี้มาเป็นบทเป็นกลอนใช่ไหมคุณไม่มาเป็นบทเป็นกลอนเพื่อท่านนายกเคยเคยเก่งชอบ
ไม่ได้ไหว้พ่อขุนเลย
นายกไข่ไก่ไหนนายกร่ำก็แม่งนะ วันนี้ไม่ได้แก่เราเล่นนั่งไม่ไหวเจยเลยเนอะ
นี่อะไร
นี่จะไปเล่นใจอื่นนั้นต้องเจอโรงเล่นแต่บ้านโรงเล่นแต่ผู้รักเล่นแต่คนเดี๋ยวไม่ได้เล่นนี้นั่นป่านี้จะต้องมุดว่านั่งสองบาทแล้วเรียบร้อยฮะพี่ปูต้อง
อันนี้อะไรอ่ะเบส
เรื่องร่ำปูต้อง
โอ้ไก่ทอดน่ากิน
เรื่องปูต้อง เบียร์ปูต้องนี่มาเล่นหน้าร่างใบใจก็โวยทำไมนายกเคยไม่ต้องเล่นแต่ดี
เอ๊ะหลุมลา นี่เดี๋ยว ดูทำหลุมลาหน่อย
เล่นมาไปเด้อ พูดแต่มันขอก็เลยนะมาขอ แกมันเลยแกรู้ไม่รู้ผมอยากกินแต่รีบ ขออยากถามนะคุณนะครับ นี่ บ้านเมืองเราเป็นยังไงบ้าง ฉันจะถามถึงสารทุกข์สุขของประชาชน ฉันอยากจะรู้ว่าแถวนี้ชาวบ้านประชาชนเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างเขากินอะไรบ้าง ไม่ เขาได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้ว
ดูไหว้พ่อขุนหน่อย ยกมือไหว้ตรงนี้พอ
จะไปทำบุญเหรอ
ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มีดนตรีอ่ะวันนี้
ไม่มีมีหนัง
อ๋อ
มีเหรอดนตรี
ป้อนนม ป้อนนมแพะหมูแคระ
ไม่ไม่เอาพรุ่งนี้
ฮะ
พรุ่งนี้ว่าจะพาไมค์มา
เออมาสิ ก็พรุ่งนี้ เบสจะไปกินอะไรไม่ใช่หรอ
จะได้เสียง
โอ้เนี่ยตรงนี้เรายังไม่ได้ทำบุญเลย
พอมีอะไรคุณชาวบ้านประชาชนนี้เป็นยังไงกันบ้างปัญหายาเสพติดเป็นยังไงบ้าง ปัญหายาเสพติดแรงได้เลยกันแกอื่นไม่รู้กันแต่โมรามพุ่มแรงได้เลย โมรามนี่มีแต่ปัญญาชนกันเพกันเรื่องยาเสพติดกัญชายาบ้า
ไปทำ
ยาอีเฮโรอีนไม่มีกันลุยไปอ๋อเถอะโน่ ที่ แล้วก็มันเลยไม่เป็นไหนนี่แล้วยาเสพติดแล้วน้ำท่อมก็กินเต็มที่เลย กินไอ้ขี้เลยออกทางว่านเลย โอ้อย่างนั้นครับ นี่ถ้าผมไม่เหลือคบโม่โมกันจ้ากับโม่โมเล่าผมเหลือคบโม่โมกันจ้าว่า ทำไมอ่ะอ๋อโม่โมเล่านั่นแหละเด็กไตแกรำที่กุ้ยไม่ตายโอ้ ใครอ่ะพี่ตีนั่นแหละ พี่ตีนะพี่ตีสาลานั่น ทำไมอ่ะนั่งไม่ตัดเล่นไหนจะคุยแม่ตังไม่เร็ว คุยยังไงอ่ะเย็ดแม่นั่งเล่นกีโบเกเย็ดแม่ พอนั่งเริ่มเล่นคุยแล้วเย็ดแม่นั่งเล่นแล้วบ้าเย็ดแม่ พอนั่งเล่นไม่ได้นั่งนี่เล่นไม่ได้จะมาทำเย็ดแม่มาลูกกันย่าย่างเกียบเดียวเราไม่เกินเลยลูกนะ อย่างนั้นนะต้องเพียงเวลาโม่โม่กันจ้าโม่โม่เล่าขับรถมาชนกันก็บอกให้เลย
น้ำเงาะ ลำไย ลำไยสด
ทำไมก็ถ้าคนเมาเหล้าขับรถมาชนเรามีปัญหาทุกท่า โอ้อย่างนั้นครับรถมาจากลาไทยรถมาจากลาขวาชนกันตับ ถ้าเมาเหล้าเราลงจากรถเหลือเชื่อมันเอง
ชาทั้งใจ
ทำไมลงกับพ่อ พอลงจากรถผู้ใหญ่ปัญหาจะตายเรา
โอ้ยอยากนกกระทาเบสกินนกกระทาไหม
ยังไงลุงขับรถอะไรวะเย็ดแม่ ขับรถไม่เปิดไฟเลี้ยวด้วยไอ้สัส มึงมีใบขับขี่ไหมว่าลงมาต่อยกับกูหน่อยดิเฮีย เขาบอกว่ารถมาจากลาไทย รถมาจากลาขวาชนกันดังป้อม ลงจากรถเปิดก็หัวมาเลย หัวยังไงอ่ะ
ก็เล่นดีนะน่ะ
อ๋อ
ไม่ตะกุกตะกัก
ขับรถชนอะไรเนี่ย โอ้ ยางทู่เลย อุ้ยไฟท้ายก็แตก
ดักแด้
ไม่เป็นไรนะน้องนะอุบัติเหตุ ต้องระวังมันไม่ต้องมาบอกใครครับต้องใจทุกทางมา
นี่คือ
อยู่เสมอ
ต่อแถวเข้าคิวเพื่อซื้อจำปาดะกันนะคะ
มาประสบพบเราให้เป็นเปิดและบอกเธอไปน้อยน้อย
ของเราซื้อมาให้แล้วหนึ่งชุด 60 บาทจ้า
นี่กูยืมมาร้อยคนเฮ้ย